ครับสวัสดีครับผม naphusin นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอด้วยการใช้โปรแกรม KineMaster กันนะครับ โอเคโปรแกรม KineMaster ก็คือตัวนี้นะครับผม วิธีโหลดก็ง่ายๆนะครับไปที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า KineMaster นะครับ โอเคเจอแล้วคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดนะฮะเมื่อโหลดเสร็จแล้ว ครับเมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ โอเคฮะตอนนี้ผมมีงานที่เคยทำไว้แล้วหลายตัวนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่เคยทำนะครับให้เราคลิกที่โครงการใหม่นะครับ แตะบวกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกไซส์ ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่น 16:9 หรือ 9:16 หรือว่า 1:1 นะครับ 1:1 นี้เหมาะสำหรับการทำวิดีโอที่จะไปโพสต์ใน Facebook นะครับ ส่วน 16:9 เนี่ย ก็สำหรับวิดีโอถ่ายแนวนอน ส่วน 9:16 ก็วิดีโอที่เราถ่ายมาแนวตั้งนะครับ โอเคนะครับคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็น ปุ่มด้านบนที่ชื่อว่า Media นะครับให้เราคลิกที่ Media นะครับ พอคลิกเสร็จนะครับเราจะเลือก วิดีโอเลยก็ได้หรือว่าเราจะ เลือกเป็นพื้นหลังก่อนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกพื้นหลังก่อนนะครับแต่คำว่าพื้นหลัง แต่สีพื้นหลังที่ต้องการนะครับเป็นสีดำ หรือว่าสีเหลืองก็ได้แล้วแต่เราซึ่งสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ นี่คือพื้นหลังนะครับ พอแตะเข้ามานะครับมันสามารถที่จะ เอามือสองมือนะครับกดซ้ายขวาแล้วก็ย่อก็ได้ครับ กดย่อหรือว่าขยายได้ฮะดึงให้มันยาวขึ้นมาได้นะครับ สังเกตปุ่มสีแดงๆนะครับจุดสีแดงๆเส้นสีแดงๆตัวนี้ก็คือ จุดเริ่มต้นที่เราจะเอาวิดีโอลงมานะครับ นะครับงานเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะฮะ โอเคพอเราเลือกพื้นหลังเสร็จแล้วก็กดถูกเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กด Media นะครับ Layer เลือก Media พอเลือกเสร็จนะครับตอนนี้ผมจะใส่วิดีโอนะครับที่ ผมโหลดมานะครับคลิกเข้าไปที่วิดีโอ กดเลือกที่เราต้องเลือกวิดีโอที่เราต้องการเลยนะครับ โอเควิดีโอที่เราต้องการก็มาใน เนื้องานของเราเรียบร้อยนะครับ ให้แตะถูกแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะภาพนะครับ โอเคนะฮะ ถ้าวิดีโอนี้เราจะเพิ่มเสียงให้มันดังขึ้นนะครับให้เราแตะที่ ตรงเนื้องานวิดีโอครับคลิกเข้าไป แล้วก็แตะลำโพงแล้วก็เพิ่มเสียงเข้าไปนะตอนนี้คือ 100% เราจะเพิ่มเป็น 160% โอเคนะครับ ลองเล่นดูนะครับ โอเคนะฮะ ถ้าหากเราต้องการให้วิดีโอนะครับมันเต็มจอทำยังไงครับให้เราแตะปุ่ม เครื่องมือที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ที่อยู่ข้างๆกับกรรไกรแล้วก็ลำโพงนะอยู่ตรงกลางนี้นะครับแตะเข้าไป แล้วแตะตรง สี่เหลี่ยมสี ขาวใหญ่เลยนะ ปึ๊กเต็มจอนะครับ โอเคนะครับแต่ว่าวิดีโอที่ผมโหลดมาเนี่ยนะครับถ้าเปิดเต็มจอเหมือนภาพมันจะเบลอนะฮะ ภาพมันจะแตก ผมไม่เปิดเต็มจอแล้วกันแต่ผมจะใช้วิธีขยาย ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้ เราสามารถขยายใหญ่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับทีนี้เราจะเพิ่มตัวหนังสือนะครับ ที่เป็นเบอร์โทรเรานะครับทำยังไงครับ ให้แตะที่ layer นะครับแล้วก็แตะ เครื่องหมายตัวอักษรนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ตัว T นะครับแตะเข้าไปนะครับแล้วก็ พิมพ์เบอร์โทรเราไปเลยนะครับ ลงชื่อด้วยก็ได้นะครับ คลิกแล้วนะครับ เบอร์โทรก็มาแล้วเราก็ ดึงให้เบอร์โทรขยับมาอยู่ด้านล่าง โอเคนะครับ สวยงามหรือยังเอ่ยนะครับทีนี้ ลองเล่นดูนะครับ สังเกตว่าเบอร์โทรหายแล้วนะครับเราทำยังไงให้เบอร์โทรมันยาวไปสุดจนวิดีโอจบนะครับเราก็ กดที่ตัวอักษรสีเหลืองๆนะครับแล้วก็ลากนะครับกดแล้วก็ลาก ให้จนสุดวิดีโอเลยก็ได้นะครับ ทีนี้วิดีโอเราจะเล่นถึงไหนขึ้นอยู่กับ background นะฮะสังเกตว่า background เราสุดแค่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ background เป็นสี อื่นไว้ก่อนให้เรามองเห็นชัดนะครับผมจะใส่เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ สังเกตว่า background ของเราเป็นสีเหลือง คือสุดแค่นี้นะฮะสุดแค่เท่าที่เห็นมันก็วิดีโอเราก็จะเล่นแค่ เท่าที่เห็นฮะดังนั้นเราลาก background ให้ยาวเข้าไปอีก ให้ยาวจนสุดวิดีโอไปเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสี background เป็นสีอื่นได้นะครับแต่นี้ผมใส่สีเหลือง เพื่อให้เนื้องานมันเห็นชัดเจนขึ้นในเวลาทำงานนะครับ โอเควิดีโอสุดแค่นี้แล้วนะครับ ทีนี้ตัวอักษรนะครับของเรานะครับสังเกตว่า มันจะอยู่ทับวิดีโอนะเราสามารถลากลงมาได้ นิดนึงนะครับ โอเคเราลากให้ยาวไปเลยนะครับ โอเคลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน background ก่อน เป็นสีดำเหมือนเดิม โอเคนะฮะ ต่อมาเราทำอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็มีชื่อมีเบอร์โทรนะฮะ จบแล้วนะฮะ ครับผมถ้าเราต้องการให้ภาพมันอยู่กึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยทำยังไงนะครับ เวลาเราขยับแล้วมันก็อาจจะไม่ตรงกลางนะให้เราแตะตรงที่3ขีดด้านซ้ายมือนี้นะครับ แล้วก็แตะตรงคำว่าตั้ง ให้อยู่ตรงกลางแนวตั้งตรงนี้ครับปึ๊กเข้าไปนะครับ คลิกรอบหนึ่งนะครับก็นี่ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมทดลองให้ดูใหม่นะฮะ สุขภาพเราจัดอยู่ไม่ตรงสักทีนะครับ แบบนี้ฮะให้เรากดที่ปุ่ม3ขีดนี้นะครับแล้วก็ ตรงจุดนี้ฮะเล็กๆนี้นะครับคลิกเข้าไป โอเค เท่านี้ภาพก็อยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ ลองเล่นดูอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่าตัวหนังสือจะอยู่สูงไปนะครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆ เราเอาลงมาอีกนิดนึง โอเคนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับรูปทีนี้นะครับ วิดีโอเราก็จะมาสุดตรงนี้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เรา ทำการตัดต่อเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับเราจะนำวิดีโอ ออกไปนะครับหมายความว่า เรานำออกนะครับจะทำยังไงบ้างนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มด้านบนนี้นะครับ โอเคฮะอันนี้คือวิดีโอที่เราทำการเมื่อกี้เนาะลองเปิดดูก่อน พอดีไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะครับจริงๆต้องตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อก่อนนะครับไม่งั้นเรามันจะสับสนนะครับว่าวิดีโอนี้ชื่ออะไรนะครับ เพราะว่าโอเคครับตอนนี้เรากำลังตั้งชื่อวิดีโอนะครับโอเคนะหลังจากที่เราตั้งชื่อวิดีโอเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ ให้เรากดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะมีคำว่า Expert นะฮะซึ่งตอนแรกให้เราเลือกคุณภาพของวิดีโอก่อน ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ค่ามาตรฐาน ที่เขาตั้งไว้คือ 480 นะครับเราก็เอาค่านี้เลย ตรงนี้ frame rate ก็คือ 30 frame rate นะครับ โอเคเอาตามนี้ไปก่อนนะครับ คุณภาพสูงต่ำก็เอาตามที่ทางระบบเขาตั้งให้เราแล้ว แล้วก็ หลังจากนั้น Export นะครับ แล้วก็กดอันนี้คือโฆษณานะครับ เป็นราย เป็นสมาชิกของเขานะครับก็รายเดือน169 7 วันนี้เท่าไหร่ครับ รายปีนี้1,000 บาทนะครับ โอเคตอนนี้เราข้ามไปก่อนเราไม่ซื้อนะเราใช้ของฟรีไปก่อน ซึ่งของฟรีก็จะมีโลโก้ของ KineMaster อยู่มุมขวาบนตามที่เราเห็นนะครับ โอเคในขณะที่เรากำลัง Export อยู่ตอนนี้นะครับเรา จะต้องไม่ออกจากหน้านี้นะครับ แล้วก็จะต้องไม่ให้หน้าจอดับ ตั้งค่า sleep ของโทรศัพท์ไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันดับ ถ้าจอดับเราต้องเริ่ม Export ใหม่ นะครับ แล้วเราก็ต้องไม่ไปใช้งานหน้าอื่นของโทรศัพท์ด้วย นะครับ โอเคทั้งนั้นก็รอจนกว่า ระบบจะ Export จบนะครับ ครับผมโอเคนะฮะ ก็นี่คือวิดีโอที่เรา Export จบแล้วนะครับ นะฮะ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ โอเค หวังว่าทำกันได้นะครับสำหรับโปรแกรมตัดต่อ KineMaster นะครับ ซึ่ง เทคนิคอื่นๆนะครับ มีอีกมากมายเลยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ก็ เราลองศึกษา เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะอธิบายถึงวิธีการ เพิ่มดนตรีเข้าไปใน KineMaster นะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ